สวัสดีครับ ผมเซลเอจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ จุด safety นะครับที่ ทำให้รถไม่สามารถสตาร์ทติดได้ของรถแทรกเตอร์นะครับ ของแต่ละรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งแล้วกันนะครับว่าเขามี safety จุดไหนบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เริ่มจากรุ่น L ก่อนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น L40 L32 L40 L50 นะครับ จุด safety จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ระบบการป้องกันการสตาร์ทนะครับของรถแทรกเตอร์นะครับ จะมีด้วยกันอยู่ ถ้าเป็นรุ่น L นะครับ ก็จะมีตำแหน่ง safety อยู่ที่ 2 จุดนะครับ ที่ไม่สามารถทำให้รถสตาร์ทติดได้นะครับ จุดแรกนะครับ จาก เขาเรียกว่าแป้นคลัตช์นะครับหนึ่งนะครับ ถ้ากรณีเราจะสตาร์ทรถนะครับ ถ้าไม่เหยียบแป้นคลัตช์นะครับ รถจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ก็คือเราต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ททุกครั้งนะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับในการสตาร์ทรถก็ต้องเช็คตำแหน่งเกียร์นะครับ เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ ให้อยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างก่อนนะครับ แล้วก็ทำการบีบแตร2ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทนะครับ เมื่อเราเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ อันนี้ครับจะเป็นจุด ที่มีตำแหน่งเขาเรียกว่าเหล็กชนเหล็กนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือนี่ตัว safety นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ป้องกันการสตาร์ทนะครับ เมื่อเราเหยียบคลัตช์ลงนะครับ เหล็กนี้นะครับจะมาแตะกับตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือเป็นขั้วลบนะครับ ลบชนลบนะครับตำแหน่งนี้จะทำให้ไฟเดินสมบูรณ์รถจะสตาร์ทติดนะครับ ก็คือเหยียบคลัตช์สตาร์ททุกครั้งนะครับ แต่นะครับถ้าลูกค้าเหยียบคลัตช์แล้วไม่ติดนะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทแล้วไม่ติดนะครับ ให้มาดูจุดที่2นะครับ จุดที่2นะครับจะเป็นก้านควบคุม PTO นะครับ หรือภาษาบ้านๆเราเรียกว่าตัวเข้าทำงานตัวปั่นโรตารี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นก้านสีเหลืองๆนะครับ ของรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ ของรุ่นของคูโบต้าเราจะเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นจุดสังเกตนะครับ ซึ่งนะครับถ้าก้าน PTO นะครับไม่อยู่ในตำแหน่งว่างนะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถึงเราจะเหยียบคลัตช์แล้วนะครับ กดสตาร์ทหมุนสตาร์ทก็ จะไม่ติดนะครับ เป็น safety เขา นะครับ หมุนกุญแจนะครับ จะดังแป๊ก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 อย่างนี้นะครับ นี่คือไม่ติดนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่งว่างเท่านั้นนะครับ ให้เป็นจุดสังเกตนะครับ ให้ ลูกค้าเช็คตำแหน่งว่าตำแหน่งเกียร์ PTO นะครับ อยู่ในตำแหน่งว่างไหมนะครับ สองจุดนี้นะครับ ถ้า ตัว PTO ว่างนะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทรถต้องติดนะครับ รถต้องติดนะครับ อันนี้คือ safety นะครับ ของรุ่น L นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 32 40 50 นะครับ จะเป็นจุด safety 2 จุดเหมือนกันนะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ แล้วก็เช็คตำแหน่งเกียร์ PTO ให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ นี่นะครับของ L40 เดี๋ยวจะให้ดูตัว L50 ด้วยนะครับ ซึ่ง L50 จุดก้าน PTO จะอยู่คนละตำแหน่งกันนะครับ ตัวนี้เป็น L5018 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ก้าน PTO นะครับจะอยู่ในตำแหน่ง ด้านข้างบริเวณด้านหลังคนขับนะครับ ของรุ่น L50 จะอยู่คนละตำแหน่งกับตัว L40 นะครับ ซึ่งนะครับ ก็เหมือนกันถ้า ก้าน PTO ไม่อยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ก็รถก็ไม่ติดนะครับ ถึงจะเหยียบคลัตช์ก็ไม่ติดนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับของ L50 เดี๋ยวจะไปดู MU แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวไปดู MU กันครับ มาดู MU Series นะครับ MU Series ก็จะมี MU 4902 แล้วก็ MU 5702 นะครับตำแหน่ง safety ป้องกันการสตาร์ทก็มี 2 ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ แต่ในรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่รุ่น M ขึ้นมานะครับ MU หรือ M ขึ้นมานะครับ จะมีข้อแตกต่างกับรุ่น L เลยนะครับ ซึ่งนะครับ ในการป้องกันการสตาร์ทนะครับ ในรุ่นนี้ไม่ได้เหยียบคลัตช์นะครับ ของรุ่น MU หรือรุ่น M นะครับ ป้องกันการสตาร์ท ก็คือนะครับถ้าเป็น MU 4957 นะครับ ก็ 1 เช็คตำแหน่งเกียร์เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ ว่าอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างไหม ยกตัวอย่างถ้ากรณีลูกค้า เข้าตำแหน่งเกียร์เดินหน้าอยู่นะครับ รถจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับนะ ขออนุญาตเสียบกุญแจนิดนึง นะครับ ก็จะดังแต๊กแต๊กแต๊กอย่างนี้ครับ อันนี้คือไม่ติดนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่ง เดินหน้าตำแหน่งว่างเท่านั้นนะครับ เกียร์เปลี่ยนทิศทางเดินหน้าถอยหลังนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่งว่างเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ จุดที่2นะครับ ก็คือก้าน PTO ก้าน PTO คือทุกรุ่นนะครับ รถแทรกเตอร์คูโบต้าทุกรุ่นนะครับ เป็นจุด safety นะครับ ทุกรุ่นเลย แต่ตำแหน่งเกียร์ PTO จะอยู่คนละตำแหน่งนะครับ ถ้าเรา เข้าเกียร์ PTO ไว้นะครับ รถก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ก็เดินหน้าถอยหลังก็ว่างแล้วนะครับ รถก็ไม่ติดนะครับ มันจะดังเหมือนเดิม แตกแตกแตกเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้า ทั้งสองอย่างนี้สมบูรณ์ หมายถึงเกียร์ PTO ว่าง เกียร์เดินหน้าถอยหลังว่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนดีกว่านะครับ ทำการสตาร์ทนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ อันนี้คือติดนะครับ ก็คือ MU หรือรุ่น M นะครับ จะมี safety 2 จุดนะครับ 1 ก็คือเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นรถไม่ติดนะครับ ส่วนแป้นคลัตช์ไม่จำเป็นต้องเหยียบนะครับ คือรุ่น MU หรือรุ่น M นี่คือไม่จำเป็นต้องเหยียบคลัตช์นะครับ แต่นะครับถ้า PTO ไม่ว่างรถก็ไม่ติดนะครับ อันนี้เป็นทุกรุ่นไม่เกี่ยวกับรุ่นนะครับ ถ้า PTO เปิดทำงานอยู่นะครับ รถก็ไม่สตาร์ทไม่สามารถสตาร์ทติดได้เลยนะครับ อ่ะ เนี่ยครับก็จะเป็น MU49 MU57 M62 M75 M88 M98 นะครับ แต่มันจะมีรุ่นหนึ่งนะครับ อ่ะที่มีรถดูอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู รุ่นนี้จะไม่เหมือนเพื่อนเขาเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหน นี่นะครับ M6040SU นะครับ รุ่นนี้ safety ป้องกันการสตาร์ทจะไม่เหมือนใครนะครับ เนื่องจากในระบบเกียร์เขาจะ ต้องบอกว่าเกียร์เปลี่ยนทิศทาง นะครับ เกียร์เปลี่ยนทิศทางเขาจะอยู่ตำแหน่งด้านข้างคนขับนะครับ เกียร์เดินหน้าหรือเกียร์ถอยหลังเต่ากระต่ายจะอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ตำแหน่งที่ รถ ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ จุดแรกอ่ะจริงๆ จุด PTO คือเหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ คือถ้า เกียร์ PTO เข้าทำงานอยู่นะครับ รถไม่สามารถสตาร์ทติดได้อยู่แล้วทุกรุ่นนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับเกียร์หลักเกียร์รองแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ แต่จะเกี่ยวกับเกียร์ตัวเกียร์หลักนะครับ คือถ้า เกียร์นะครับ มันจะมีเกียร์1 2 3 4นะครับ แล้วก็เกียร์ว่าง ถ้าเข้าเกียร์ไว้ <laughs> ตัวนี้ถึงจะว่าง รถก็ไม่ติดนะครับ แป๊กแป๊กนะครับ ไม่ติดเลยนะครับ คือ M6040 นะครับ SU ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเท่านั้น นะครับ นี่ครับเห็นไหม อ่ะต้องว่างเท่านั้นนะครับ เมื่อว่างแล้วนะครับ รถจะสามารถสตาร์ทติดได้ อันนี้คือเกียร์ว่างแล้วนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เปิดสวิตช์ นี่ครับ safety ถ้ากรณีเข้าเกียร์ไว้นะครับ ไม่ติดนะครับ โอเค M6040 SU นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น 62 เราก็จะเป็น 62758898 นะครับ ก็คือเป็น safety อยู่ตรงเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับ ถ้าไม่อยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างคือรถไม่สามารถสตาร์ทติดได้ แล้วก็ จุดทำงานค่าเกิดเข้า PTO ก็ไม่ติดนะครับ สองตำแหน่งนี้นะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ท่านใดนะครับที่ สงสัยรายละเอียดจุดไหนทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ อ่ะก็ขออนุญาตสรุปแล้วกัน นะครับ safety ป้องกันการสตาร์ทนะครับของรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ ทุกรุ่นนะครับ จุดที่ไม่สามารถสตาร์ทติดได้1นะครับ กรณีเข้าเกียร์ PTO ไว้นะครับ รถจะไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ เป็น safety ป้องกันการสตาร์ทนะครับ จุดที่2นะครับ ถ้าเกิดเป็นแทรกเตอร์รุ่น L นะครับ L32 L40 L50 นะครับ ก็คือเราต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ททุกครั้ง นะครับ ถ้าเป็นแทรกเตอร์รุ่น MU นะครับ รุ่น M นะครับ ก็คือ เกียร์เปลี่ยนทิศทางต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น M6040 SU นะครับ ก็คือ ต้อง ตำแหน่งเกียร์หลักนะครับ 1 2 3 4 ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถสตาร์ทติดได้นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นสาระดีๆนะครับที่มา แนะนำนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ว่ารถแทรกเตอร์แต่ละรุ่นนะครับ มีจุด safety ป้องกันการสตาร์ทจุดไหนบ้างนะครับผม ครับสำหรับผมเซลล์เอจัดให้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0853020234 นะครับ 0853020234 นะครับ สนใจรายละเอียดรุ่นไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมคูโบต้าเจริญชัย สาขาชยางกูลและสาขาเลี่ยงเมืองนะครับ ขอบคุณครับ